วันนี้นะครับในการสอบสวนคดีชันสูตรพลิกศพ การตายของนายธวัชชัยอนุกูลซึ่งอยู่ระหว่าง ตายระหว่างความควบคุมของเจ้าที่ DSI เนี่ยนะครับคณะพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการ วันนี้ก็ได้ นัดพยานมาสอบนะครับสองปากก็คือ ในส่วนของเจ้าที่ DSI นะครับ ซึ่งทำหน้าที่ด้านการสื่อสารเกี่ยวข้องกับดูแลความปลอดภัย และ CCTV นะครับวงจรปิดนั่นคือกลุ่มหนึ่งพยานอีกกลุ่มก็คือเป็นของบริษัทเอกชนซึ่งเป็นผู้รับเหมาติดตั้ง ทีวีวงจรปิดให้กับอาคาร DSI นะครับเมื่อปี 50 นั้นประเด็นในวันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดตั้งวงจรปิดคุณภาพวงจรปิดนะครับ
รายละเอียดเบื้องต้นที่เขาได้พูดคุยเนี่ยเขาพูดคุยถึงเรื่องการติดตั้งกล้องวงจรปิดในจุด
ก็พอที่จะเปิดเผยได้อย่างนี้นะครับว่าเราต้องการดูจุดที่ติดนะฮะ
นะฮะ
ผังแผนผังการติดว่าติดตั้งตรงไหนโดยเฉพาะชั้น 6 โดยเฉพาะห้องควบคุมและโดยเฉพาะห้องที่เกิดเหตุนั่นเองนะฮะห้อง 6008 เนี่ยทีนี้เรานัดพยานสองกลุ่มนี้มาเพื่อที่จะให้สอดคล้องให้ข้อเท็จจริงนิ่งๆเลยนะครับว่า วงจรปิดเนี่ยในชั้นที่ 6 เนี่ยติดตั้งกันอย่างไรตรงไหน กี่ตัวแล้วก็สาดส่องหมายความว่าไปจับภาพได้บริเวณใดบ้างนะครับฉะนั้นวันนี้ก็น่าจะยุติลงได้ในเรื่องของวงจรปิดสิ้นกระแสความกันไปแต่อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเราสอบพยาน วันนี้แล้วเนี่ยสองกลุ่มนี้เนี่ยแล้วเนี่ยครับ ถ้าเราวันศุกร์นี้เราจะคล้ายๆกับไปเดินเผชิญสื่ออันนี้ก็ใช้ในศาลในคำนี้ก็คือไปตรวจ อันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการติดตั้งวงจรปิดนะครับไปดูที่เกิดเหตุชั้นหกอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวคงจะนัดหมายทางมือถือแจ้งท่านอธิบดี DSI แล้วก็แจ้งกองพิสูจน์หลักฐาน แล้วก็ให้เจ้าที่เกี่ยวข้องนะฮะมานำชี้มาดูกันเพื่อให้สอดรับกับคำให้การในวันนี้อีกครั้งหนึ่งครับ
เจ้าหน้าที่ DSI คนนี้เนี่ยถือว่าเป็นประจักษ์พยานไหมครับ
ไม่ใช่นะครับคำว่าประจักษ์พยานจะต้องได้เห็นขณะที่ว่าผู้ตายเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่นะฮะก่อนตายอะไรเงี้ยในห้องควบคุมแต่นี่เป็นผู้รับผิดชอบและผู้รู้รายละเอียดในเรื่องของกล้องวงจรปิดครับ
ในส่วนของที่เขาอ้างว่าซอฟต์แวร์มีความเสียหายพังในคืนเกิดเหตุเนี่ยเราเชื่อได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ ประเด็นนี้ก็ต้องถามพยานวันนี้ด้วย เพราะว่าเขาเป็นผู้รับผิดชอบ ไอ้เรื่องว่าซอฟต์แวร์เสียหายหรือการไม่ได้บันทึกไว้นะครับอะไรต่างๆนะครับตรงนี้ ถามแล้วก็ ถ้าเผื่อว่ามีข้อที่ไม่ตรงกันพยานอีกกลุ่มหนึ่งก็คือทางบริษัทเอกชนซึ่งเขาเป็นผู้รับผิดชอบติดตั้ง เราก็จะสอบถามได้แต่ทางบริษัทเขาบอกเขารับประกันแค่2 ปีเท่านั้นเองนะครับก็ หมดแล้วประมาณปี 51 52 ก็หมดแล้วหมดความรับผิดชอบไปแล้วนะครับ
เราได้ตั้งข้อสังเกตไว้บ้างไหมครับในเรื่องของการเสียหายในวันที่เกิดเหตุเลยเนี่ย
อันนี้ยังไม่อยากไปทำความเห็นเดี๋ยว ไม่อยากให้ไปกระทบกับหน่วยงานใดนะครับพยานหลักฐานในสำนวนนะครับความ หลักการสอบสวนก็ต้องมีความสงสัยในข้อเท็จจริงที่ยังไม่ชัดแจ้งหรือยังไม่เคลียร์ในภาษาชาวบ้านนะฮะมีแน่นอนแหละครับ
แต่มันจะเป็นไปได้ไหมครับว่ามันประจวบเหมาะกับเสียมันเกิดเหตุเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คนก็อาจจะคิดได้มั้งครับแต่ว่าหลักสอบสวนเราต้องมีพยานหลักฐานมีเหตุมีผลสนับสนุนในข้อสงสัยที่จะเคลียร์นะครับ
ค่ะสอบถามถึงประเด็นของวันพฤหัส
คืออย่างนี้ครับ คุณชัยณรงค์เนี่ยได้ทำหนังสือมาขอรับ เอกสารรายงานการตรวจศพรายงานการชันสูตรพลิกศพไปจากพนักงานสอบสวนซึ่งเขาอาจจะน่าจะเคยไปขอที่นิติเวชนะฮะนิติเวชก็อาจจะบอกว่าส่งมอบให้พนักงานสอบสวนแล้วเขาก็ทำหนังสือมาผมได้รับหนังสือเมื่อวานเราก็เลยนัดมาวันพฤหัสนี้นะครับเพื่อมา ชี้แจงแล้วก็อาจจะสอบเพิ่มเติมบางประเด็นครับ สำหรับคุณชัยณรงค์
อย่างที่หมดประกันตอนปี 51 อย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีผลทางคดีไหมคะ เพราะว่าหลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าบริษัทนี้มาดู
ก
หรือระบบจะกู้คืนได้หรือเปล่า
็อย่างนี้ครับเราถึงเชิญทางดีเอสไอทางคุณ ชื่อสาโรจน์นะฮะที่มาให้การด้วยเนี่ย ว่าในเมื่อบริษัทเอกชนก็บอกว่าเขารับช่วงรับประกันคุณภาพไป2 ปีใช่ไหมฮะไม่เกินปี52มั้งฮะและหลังจากนั้นถามว่าได้บริหารจัดการกันยังไง นะก็คุณสาโรจน์ก็น่าจะให้รายละเอียดได้ครับมีประเด็นสอบสวนอยู่ครับ
วันนี้ประเด็นสอบสวนจะมีเรื่องที่ว่าระบบที่บอกว่ามีปัญหาจะสามารถกู้คืนมาได้ไหมที่ไม่บันทึก
ก็คงจะถามจาก พยานที่สอบกันวันนี้ครับยังไม่ได้รายละเอียดแม้ได้ก็คงจะ ยัง ไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ ก็หมดประเด็นไปนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็จบเรียบร้อย กำลังสอบเพราะว่าถ้ารอ